เมื่อวานนี้แม่กิ่งเอาทองหยดเข้าไป ถ่ายพยาธิค่ะ อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกว่าแม่กิ่ง กลัวน้องเขาจะมีพยาธิเยอะ ดู เอาหางปิดกล้องแม่เลยนะลูกทองมาศฮะ แม่กิ่งกลัวน้องเขาจะมีพยาธิเยอะเพราะน้องเขากินเก่งมากมายเมื่อวานนี้ก็เลยเอาน้องไปถ่ายพยาธิแล้วก็ไปปรึกษาหมอค่ะ หมอเขาบอกว่าไม่น่าจะมี พยาธิเพราะว่าถ้ามีพยาธิเขาก็จะผอมกว่านี้ แต่ตอนนี้น้องเขาก็ดูปกติดี ไม่อ้วนไม่ผอม ใช่ไหม นี่ค่ะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย แต่ตอนนี้มาแย่งพี่ที่เขานอนอยู่ในกระบะ มาขอแย่งพี่ทองแท่ง พี่ทองแท่งก็มานอนเฝ้าทองหยิบอะลูกฮะ นี่ค่ะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเด็กๆของเรา บางท่านบอกว่าเด็กๆบ้านแม่กิ่งเรียบร้อย ค่ะเวลาเรียบร้อยก็เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ แต่ละคนก็จะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย นอนล้อมรอบ พากันนั่งกันนอนตามอัธยาศัย ใช่ไหมพวกเรา แต่เวลาซุกซนก็เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ซนอะไรมากก็คือก็จะวิ่งกันไปวิ่งกันมาเนี่ยค่ะ วิ่งกันไปวิ่งกันมา แล้วก็มีโน่นกระโดดบนโซฟา เล่นกันค่ะจะเป็นลักษณะนั้น จะไม่ได้เฮี้ยวมากมายเต็มที่ก็ กระโดดขึ้นไปบนหลังตู้โน่นนะคะ แต่ซะส่วนใหญ่จะนอนหรือนั่งเล่นปุ้ยมุ้ยกันแบบนี้ซะส่วนใหญ่ พากันเดินสวนสนาม เนี่ยก็จะเล่นเล่นหยอกหยอกกันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแม่ทองเพิ่มเล่นกับลูกเขาแบบนี้ เล่นเล่นมุดในอุโมงค์หยอกกันจะเป็นซะอย่างนั้น แต่ตอนนี้แม่กิ่งให้ดู พี่ทองหยิบเขาเข้าห้องน้ำทองหยดไปแกล้งพี่เขา สาวน้อยคนเก่งของเรา ดูไปเล่นไปแกล้งเล่นหางพี่เขา พี่เขาเข้าห้องน้ำอยู่นะลูกทองหยด แต่ไม่มีใครแสบเท่าคนนี้ค่ะ สาวน้อยคนนี้แสบทุกเรื่อง ดูไป <laughs> ดูเขา พี่เขาเข้าห้องน้ำหนูยังจะไปเล่นหางพี่เขาอีกเหรอลูก หรือว่าหางพี่ทองหยิบมันยาวใช่ไหม หางพี่ทองหยิบมันยาวอ่ะคนนี้ก็นอนยันรุ่นน้อง นอนยันรุ่นน้องให้น้องแกล้งทองหยิบใช่ไหม เห็นไหมทองหยิบเป็นคู่ปรับใช่ไหมเราเนี่ย ตัวแสบของเรา ทำไม ดูหน้าตา หน้าตาแบบนี้จะมีใครรักไหมคะให้ลูกนะ หน้าตาแบบนี้มีใครรักไหมเอ่ย รักหนูได้เยอะๆเลยนะคะ สาวน้อยกินเก่งของเรา ทองมาศ ทองมาศค่ะทองมาศเอามือกระโดดขึ้นมาแล้วก็เอามือตบโทรศัพท์แม่ทั้งฝั่งสองฝั่งเลยค่ะ แกล้งแม่ใช่ไหมเราเนี่ย ฮะแกล้งแม่ใช่ไหม ไม่อยากให้แม่ถ่ายน้องเหรอลูกอยากให้แม่มาถ่ายหนูบ้างเหรอ ฮะ แยบพี่ทองแท้เลยพี่ทองแท้ไม่ต้องมากวนพี่ทองหยิบนะ เอ๊ะทองมาศนี่ ทำไมทำอย่างนี้อะลูกฮะ แม่ถ่ายหนูก็ได้ลูกแม่ถ่ายหนูแม่ถ่ายทองมาศนะลูกนะ ถ่ายทองมาศเหมือนกัน ความน่ารักมีมากมายค่ะเด็กคนนี้ดูลีลาการอ้อนของเขา อ้อนแม่แม่เหรอลูก ทองหยดอ้อนแม่แม่ใช่ไหม จมูก ดู โอ้โอ้ แกล้ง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  พอพี่เขาแกล้งก็แกล้งพี่เขากลับ แกล้งกลับเลยพี่ทองมาศทำน้องเหรอทำหนูเหรอ ปิดกล้องหนูเหรอพี่ทองมาศ หนูจะโชว์ซะหน่อยใช่ไหมลูก ทองมาศไม่ต้องแกล้งหนูนะหนูจะโชว์ความน่ารักให้แม่แม่ FC เขาดู นะลูกนะ ไม่ต้องแกล้งน้องลูก ไม่ต้องแกล้งน้องนะทองมาศไม่ต้องแกล้งน้องนะลูก ปล่อยให้น้องอ้อนไปปล่อยให้น้องอ้อนไป <laughs> อุ้ยทองมาศของแม่นี่ แกล้งแม่ไม่เลิกลา ดูสิ คนอื่นเขาก็ยังวิ่งข้ามกระโดดไปกระโดดมา ดูสิดูพี่ทองก้อนที่น่ะ ทองก้อนกระโดดเล่นกันกลุ่มนั้นเล่นกันค่ะ กลุ่มนั้นเล่นเล่นอุโมงค์กันแยบแยบกัน แต่สาวน้อยคนนี้ไม่ยอมเลิกลา น่ารักมากมายเลยลูก อ้อนให้แม่แม่ใจละลายไปเลยใช่ไหม ฮะ ฮะ อ้อนให้แม่แม่ใจละลายไปเลยใช่ไหมลูก